ที่ชอบออกกำลังกายนะครับ ไปวิ่งนอกบ้านนะครับ ไปเจอผู้คนไปเจอรถอันตรายนะครับ ไปเจอที่สำคัญคือไปเจอหมาไล่กัดนะครับ นะครับ ผมขอแนะนำตัวนี้ครับ stepper ในการออกกำลังกายนะครับ สะดวกสบายแข็งแรงทนทาน ออกกำลังกายได้ทุกเวลา stepper ตัวนี้นะครับ เปิดตัวใหม่ๆนะครับ อยู่ที่ สองพัน กว่าบาทนะครับ สองพัน กว่าบาทย้ำนะครับว่า สองพัน กว่าบาท แต่ว่าตอนนี้ถ้าใครกดได้ แปดถึงเก้าร้อย นะครับ ถือว่าโชคดีมากนะครับ เพราะว่าเขาจัดโปร นะครับ ตัวนี้มีความแข็งแรงทนทานนะครับ ที่เหยียบใหญ่เต็มเท้านะครับ โช้คมีความหนืดมากนะครับ ได้กำลังขานะครับ อ่ามีตัวบอกว่าเราวิ่งได้กี่ก้าวแล้ว burn ไปกี่แคลอรี่แล้ว เล่นยังไงนะครับ มือใหม่เล่นยังไงครับ แค่เหยียบให้เต็มเท้านะครับ ขึ้นสุดนะครับ มือใหม่ขึ้นสุดลงสุดนะครับ ขึ้นสุดลงสุดนะครับ ขึ้นสุดลงสุด นะครับ แต่ว่า ถ้าคล่องแล้วก็ไม่ต้องขึ้นสุดลงสุดนะครับ แค่นี้ครับ มีเชือกนะครับ เชือก เชือก เชือกตัวนี้นะครับ นะครับ อย่างนี้ก็ได้นะครับ อย่างนี้ได้หลังนะครับ อย่างนี้ได้หลัง อย่างนี้ อย่างนี้ได้กล้ามท้องนะครับ กล้ามท้องจุกๆเลยนะครับ เนี่ย อย่างนี้ก็ได้นะครับ อย่างนี้ นะครับ อย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ อย่างนี้ก็ได้นะ นะครับได้หลายท่านะครับ ใครที่ สนใจนะครับ ออกกำลังกายที่บ้านได้ง่ายๆนะครับ ก็ หา ไปเล่นกันนะครับ